จริยาแม้อีก8ประการ บุคคลผู้น้อมใจเชื่อย่อมประพฤติด้วยศรัทธา ผู้ประคองใจย่อมประพฤติด้วยความเพียร ผู้เข้าไปตั้งไว้ย่อมประพฤติด้วยสติ ผู้ไม่ทำความฟุ้งซ่านย่อมประพฤติด้วยสมาธิ ผู้รู้ทั่วย่อมประพฤติด้วยปัญญา ผู้รู้แจ้งย่อมประพฤติด้วยวิญญาณ ละถึงบุคคลผู้มนสิการว่า ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ย่อมบรรลุคุณวิเศษ ย่อมประพฤติด้วยวิเศษจริยา จริยา8ประการนี้ จริยาแม้อีก8ประการ ความประพฤติสัมมาทิฏฐิชื่อว่า ทัศนจริยา ความประพฤติสัมมาสังกัปปะชื่อว่า อภิโรปนจริยา ความประพฤติสัมมาวาจาชื่อว่า ปริคหจริยา ความประพฤติสัมมากัมมันตะชื่อว่า สมุฏฐานจริยา ความประพฤติสัมมาอาชีวะชื่อว่า โวทานจริยา ความประพฤติสัมมาวายามะชื่อว่า ปัคคหจริยา ความประพฤติสัมมาสติชื่อว่า อุปัฏฐานจริยา ความประพฤติสัมมาสมาธิชื่อว่า อวิเขปจริยา จริยา8ประการนี้